มาเลือกเอางัวราคาถูกๆครับราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับวันนี้เป็นชุดพิเศษครับพี่น้องชุดโละคอกเลยครับพี่น้องแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับทักทายกับพอสกรได้เลยครับพอสกรสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
มื้อนี้จัดราคาแบบพิเศษให้พี่น้องเลยเนาะ
ครับผม
เอาแบ่งปันไปเลี้ยงเลย
ครับ
เมื่อพี่ใหญ่กินแล้ว
ครับบ่มีหญ้าแล้วครับหั่นกกไม้ให้กินแล้ว
พี่น้อง แม่พี่น้องมึงห้านในต้นผักเกษตรให้กินครับช่วงนี้
ครับ
มีมิตรกินผักเกษตรนะครับพี่น้องนี่อ่าช่วงนี้ฝนก็บ่ต้องตกจักเที่ย
ครับ
หญ้ากันแรงครับพี่น้องก็เลยเอาแบ่งปันพี่น้องราคาขาดทุนเลยนะพ่อเนาะ
ครับผม
ราคาขาดทุนแบ่งปันกันไปเลี้ยงพิกัดก็ตั้งอยู่ที่บ้านหนองคุ้มดินตำบลหนองแวงควงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
การรับประกันตำหนิก็สากลทั่วไปนะพ่อ
ครับผม
การขนส่งส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกเนาะ
แมนครับแมน
บ่เสียเวลาครับพี่น้องเอาแบบไวๆเลยเอาเป็นแม่เอาแม่นี่เลยเนาะ
ครับ ครับ
เอาเป็นแม่ขาวหัวโลนครับสูงยาวเลยพ่อเนาะ
ครับ
ลำตัวยาวๆแบบนี้นะครับ
ครับ
สถานะเป็นยังไงพ่อ
ท้องครับท้องท้องสี่เดือนครับประกันท้องครับ
ท้องแรกบ่เด้
ครับ
เป็นท้องแรกหรือท้องสองบ่
อ่าตัวนี้ท้องสองครับ
ท้องสองเนาะ
ครับ
ทับพ่อใดล่ะครับ
ตัวนี้ทับพ่อบามันครับ
อ๋อทับพ่อพันธุ์รับจ้างสิเนาะ
ครับผม
โอ้ตะบาได้ยาวพี่น้องหัวโลนพร้อมนะครับน่าสิสายพันธุ์ดีครับตัวนี้
ครับ ล้นล้นล้นกำเนิดครับ
ท้องสี่ห้าเดือนดิพ่อ
ครับผม
ตำนี้มีหม่องใดบ่
บอครับประกันตำหนิครับ
อ้าวประกันสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าใหญ่ๆแบบนี้เป็นแม่ท้องครับตรวจท้องเรียบร้อย
ครับ ใหญ่เย้าแข้งขาใหญ่ครับ
อ่าแต่ว่ามันได้ปืนขาใหญ่เนาะ
ครับเปิ่นขาใหญ่ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่พ่อบัดนี้
เอาสองหมื่นห้าพันอาจารย์
สองหมื่นห้าพันบาทอันนี้คือท้องสี่ห้าเดือนแล้วพ่อเนาะ
ครับ เชื่องพร้อมครับ
เป็นงัวเจียงเชียงหัวโล้นอู้มันสะอาดตาดีนะครับพี่น้องเลี้ยงงัวขาวพี่น้องนี่เนาะ
แมนครับ ขาวขาวลำพูนครับ
เอ่อขาวลำพูนแข้งขาใหญ่ครับ
ครับ
อันนี้คือราคางัวทองนะพี่น้องตัวใหญ่ๆสองหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้
ครับ ครับ
บ่ไกลกับส่งฟรีนะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ครับสวยๆเลยครับ
บ่ไก่ส่งฟรีครับ
แข้งขาใหญ่
สองหมื่นห้าพัน
เอาไปล่อกินน่อง
แมนครับ เอาไป
ตัวดีตัวใหญ่นะครับพี่น้องแล้วก็เป็นแม่หัวโลนพร้อมโลนธรรมชาติหรือเฮ็ดเขาพ่อ
ล้นธรรมชาติครับ
โลนธรรมชาติดีตัวนี้โอ
ครับ ล้นหัวจุกพร้อมครับ
้ หัวจุกพร้อมโลนงามพร้อมเอาตัวแรกก็ถือใจแล้วพี่น้องสองหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ไม่ไกลส่งฟรีส่งได้ทั่วไทย
ครับ ครับ ครับ
ตัวต่อไปเลยพ่อตัวต่อไปครับพี่น้องพาพี่น้องมาหาแม่ลูกสวยๆครับราคาแบบสุดช็อกเลยแน่นอนครับเอาเป็นแม่ลูกลูกสาวหนังหนาๆสวยๆครับอ่าเป็นเครื่องโบสนะครับเครื่องเพศดำสีบักตาลสุกครับลูกสาวได้จักมือจักเดือนแล้วพ่อ
ลูกสาวได้สี่เดือน เขาหาเดือนครับ
ประมาณสี่ห้าเดือนเนาะ
ครับ
ประมาณสี่ห้าเดือนครับพี่น้องอ่าเป็นลูกตัวที่ไหนพ่อ
ลูกแรกครับ
เป็นลูกแรกเนาะแม่สูงประมาณร้อย
ครับ ลูกตัวแรก
สี่สิบบวกตีต่ำๆไปนะครับพี่น้องแม่สดลูกสวยครับแข้งขาดีไม่มีตำหนิแต่ว่าลูกนี่แดงหนังหนานะครับพี่น้อง
แมนครับ ครับ
แม่ทับไปพ่อ
แม่ยั่งครับยั่ง
เอาตีเป็นทองบาทแล้วกันเนาะ
ครับแม่ท้องว่างครับ
พี่น้องเชื่องเชื่องแบบนี้เอาเปิดราคาเลยพ่อตัวนี้
เอา สองหมื่นเก้าอาจารย์
สองหมื่นเก้าพันบาทพี่น้อง
ครับ
อันนี้คือว่าต้องรุ่นทองยากครับพี่น้อง
ครับบ่บ่ต้องรุ่นครับสองหมื่นเก้า
ลูก บ่ต้องรุ่นครับพี่น้องตัวแม่แล้วก็หนังหนาดีแดงโบด
ครับ
แม่ตัวนี้นะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบ ตำหนิบ่มีนะพ่อเนาะ
ครับประกันตำนี้ครับเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงครับ
อ่ะผู้ใดโท ขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องเบิ่งในห้านพักเกษตรได้กินครับช่วงนี้ <laughs> แต่ว่ามันตัวดีนะครับพี่น้องตัวดีหนังหนานะครับนี่แข้งขาใหญ่ครับ
ครับ
อายุก็สิประมาณห้าเดือนนี่ครับ
ครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทที่พ่อ
เก้าพันบาทครับ
ต่อรองได้อีก
ครับก็ได้นิดน้อยครับ
ได้นิดหน่อยเพราะว่าเขาบ่ได้ห้องพันหลายครับพี่น้อง
ครับ
นี่พี่น้องบ่ถือตัวละหมื่นห้านะครับงัว
<laughs>
ตัวใหญ่ๆจังซี่แล้วก็ต่อรองได้อีกแถมส่งฟรีอีกร้อยโล อ่าส่งได้ทั่วไทย
ครับ
ตัวต่อไป เอาแม่สาวเนาะ
ครับผม
อ้าวนี่แม่สาวหัวโลนแข้งขาใหญ่ยาว ตะกี้มันบ่อ้วนปานนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
<laughs> ตะกี้เปิดราคาหมื่นแปดนะครับตัวนี้มื้อนี้จัดโปรพี่น้องอ้วนแล้ว
ครับ
อ่าแต่ว่าก็บ่ทันได้เต็มปานใดเนาะพี่น้องคันมีอาหารสมบูรณ์ให้มันกินนะครับเป็นแม่หัวโลน
ครับ แม่นครับ
อายุประมาณหนึ่งปีเนาะ
ครับผม
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบครับเป็นแม่เด็ก
ครับสามสิบห้าบวกครับ
ว่าล่ะพี่น้องมันหุ่นดีตัวใหญ่นะครับน่าจะเกิดจากแม่ตัวใหญ่
ครับ
ตอนนั้นเขาเคยเปิดแรกๆเปิดราคาหมื่นแปดครับ
แม่นครับแม่น
มื้อนี้จัดโปรอยู่ที่ไหนพ่อโละไปเลย
เอาหมื่นสี่พันอาจารย์
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ครับ
อันนี้คืองัวสาวหัวโลนครับสูงประมาณร้อยสามสิบห้า หนังหนานะครับพี่น้องเลี้ยงให้มันสมบูรณ์จังหน่อยพี่น้องเอาไปทับราคาหมื่นกว่าบาทพี่น้องซื้อเป็นเงิน
ครับ มีตัวเดียวครับมีตัวเดียว
มีตัวเดียวแม่สาวครับ
<laughs>
ซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมครับ
อุ้ยตัวนั้นขาดไปแล้วบัดนี้
อ่ะ
ล่างๆ
อ่ะพี่น้อง
เอาแม่ฝุ่นมา
อ่ะพี่น้องตัวนี้แหละครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับพี่น้องเอาฟังไม่ผิดนะครับจากราคาหมื่นแปดเหลือหมื่นสี่ครับ แบ่งปันพี่น้อง ขาดทุนก็ขายให้ละครับพี่น้องช่วงนี้ยามบ่มีพี่น้องมึง โอ้ยเล่มกินนั่นพักเกษตรครับ อ่ะตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปเป็นแม่เท่าโบสครับกับลูกสาวนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าลูกสาวได้ยักเดือนแล้วพ่อ
สาวได้สามเดือนเขา
ประมาณสามเดือนเนาะ
ครับสามเดือนเศษๆครับ
แม่นี่สิเคยเป็นลำปีนะพ่อเนาะหายเรียบร้อยครับแม่สูงเป็นงัวสูงใหญ่นะครับสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกบวกนะครับ
ครับ ครับ
อ่าเป็นลูกโตที่ไหนพ่อ
ลูกโต สองครับ
เป็นลูกตัวสองเนาะแม่แม่เท่าโบสสูง
ครับ
อ่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงน้อยแล้วครับพี่น้อง
ครับ
อ่าช่วงนี้เมื่อนี้พี่น้องเล่นตะพักเกษตร ครบนี่ห้องไว้จักบาทพ่อ แม่ตัวใหญ่ๆ
เอาสองเอาสองหมื่นเก้าอาจารย์
สองหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
โละคอกตะกี้เขาเคยเปิดสามหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง
แมนครับแม่เพิ่นห้อยเป็นลำปีแต่ว่าหายดีแล้วครับ
หายดีแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าได้แม่บอกตัวใหญ่ๆจังซี่แหละครับ
แมนครับ
อ่าสองหมื่น
ใจลูก บ่เป็นหรอกครับลูกก็บ่มีตุ่ม
เก้าพันบาท อ่าลูกบ่มีตำหนิครับ
ครับ
ลูกประมาณสามเดือน ต่อรองได้อีกนิดหน่อยครับพี่น้องแล้วก็ส่งฟรีร้อยโลนะครับนี่ลูกแข้งขาดีแม่สูงร้อยห้าสิบบวกบวก
ครับ ครับผม
สองหมื่นเก้าพันบาทตัวต่อไป เดี๋ยวชุดต่อไปเข้าสู่โหมดงัวทองนะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้มีอยู่สามสี่ตัวครับเอาขออนุญาตเป็นตัวแรกครับแม่แดงแข้งขาใหญ่สูงประมาณร้อยห้าสิบนะพ่อ
ครับ ครับสูงร้อยห้าสิบครับ
สถานะท้องก็พอได้แล้วครับตัวนี้
ท้องพอพันเลือดลอยครับ
ท้องพอพันเลือดลอยเนาะจักเดือนละครับ
ครับ สี่เดือนครับเขาสี่เดือนแล้ว
ท้องประมาณสี่เดือน
สามเดือนสามเดือนสามเดือนจะเข้าสี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนจะเข้าสี่เดือนท้องท้องที่ใดครับนี่
ตัวนี้ท้องสองครับ
ท้องสองเนาะโอ้หุ่นใหญ่ยาวดีครับพี่น้องท้องสามสี่เดือนกับพอพันอ่าเลือดลอยตำนี้มีหม่องใดบ่พ่อ
ครับ เชื่องครับ บ่ครับประกันตำหนิให้ครับ
ประกันตำหนิเนาะเอาไทยพี่น้องเบิ่งทุกมุมอ่าตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เอาสามหมื่นห้าพันอาจารย์
สามหมื่นห้าพันบาทกับแม่ทองใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องสูงประมาณร้อยห้าสิบต่อรองได้นะครับพี่น้องสามหมื่นห้าต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้
ครับ ครับต่อรองได้ครับ ครับ
อ่านี่ครับตำหนิไม่มีนะครับให้พี่น้องดูรอบๆตัวครับสามหมื่นห้าประกันท้องนะครับประกันตำหนิมีคลิปวิดีโอการตรวจตัวต่อไปอยู่ใกล้กันนะพ่อเนาะ
ครับ ครับเอาตัวไก่กันละอาจารย์
แม่ท่อนสิพ่อ
ครับ
อ๋อแม่แม่โบดโบดครับตัวนั้นสูงร้อยเท่าไหร่พ่อตัวนั้น
ตัวนั้นสูงร้อยเกือบร้อยห้าสิบแล้วครับ
สูงเกือบร้อยห้าสิบท้องพ่อได้แล้วครับ
ครับ ท้องพอพันเรือลอยคือกันครับตัวนั้น
อ๋อจักจักเดือนละพ่อตัวนี้
ตัวนั้นสามเดือนเขาสี่เดือนคือกันครับ
สามเดือนจะเข้าสี่เดือนเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
ครับ เอาสามหมื่นสี่พันอาจารย์
ถูกถูกก็ตัวแดงเนาะ
แมนครับ
อ่าสามหมื่นสี่พันครับตัวนี้
ประกันตำหนิครับประกันตำหนิประกันทองครับ
ตัวนี้สามหมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้องประกันตำหนิประกันท้องนะครับ
ครับ
ตำหนิบ่มีนะพ่อเนาะ
ตำหนิเพิ่นมีนมติงเม็ดข้าวโพดครับ
เอาตัวนี้มีนมติงก็เลยได้สามหมื่นสามหมื่นสี่พัน
ครับ
สามหมื่นห้าหรือสามหมื่นสี่วะ
สามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่เนาะไอ้น้องเพิ่นมีนมติงอ่าตัวต่อไปอ่าตัวต่อไปอันนี้สถานะเป็นยังไงพ่อ
ครับ ท้องครับท้อง
เป็นแม่เท่าโบดลึกเลยนะพ่อเนาะอ่างใหญ่ครับพี่น้องนมหมูนมกระดำครับพี่น้อง
ครับ อ่างไงลากดินเลยครับ
แม่เท่าโบด
หาง
เป็นลอยๆเต็มใบเลยครับพี่น้องเท่าโบดครบเครื่องท้องจักเดือนละพ่อตัวนี้
ครับ ท้องแปดเดือนครับ
ท้องก็พอ เค เอฟ บ่
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ท้องก็พอ เค เอฟ สามหนึ่งแปดเดือนความสูงอยู่ที่ประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกเลยครับ
ความสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกบวกนะพ่อเนาะอ่านี่ครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องเป็นงวดเท่าโบดครับทับแดงออกแดงหางลามลากดินเลยครับเป็นท้องที่ไหนพ่อนี่
ครับ ตัวนี้ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองกับพอ เค เอฟ สามหนึ่งแปดเดือนประกันท้องประกันตำหนิเอาไปรอกินน่องเลยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เอามานี่จัดโปรอยู่ที่เท่าไหร่พ่อ
เอาสามหมื่นเก้าพันครับ อาจารย์
ไม่พี่น้องสามหมื่นเก้าพันปกติตัวนี้เคยเปิดอยู่สี่หมื่นกว่านะพ่อเนาะ
ครับ แม่นครับก็เปิด
ว่ามันสี่หมื่นเก้าเต
เปิดเปิดสี่หมื่นเก้าครับ
เคยเปิดสี่หมื่นเก้านะครับพี่น้องโละเลยครับเหลืออยู่
<laughs> ครับ สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
พร้อมส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรก
ครับ ครับผม
เป็นงวดเท่าโบสแข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
ไปได้ตัวนี้ไปคุ้มแน่นอนครับ
แม่นครับ
อ่ะเป็นแม่เท่าโบสแล้วก็มันท้องแก่พร้อมนะพ่อเนาะ
ครับท้องแก่ครับ
ว่าล่ะพี่น้องสามหมื่นเก้านะพี่น้องตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับโอ้อยากมีเงินซื้อเนาะหางกับลามงาม
ครับ
ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้อง
ครับประกันตำหนิครับ
โทรก่อนได้ก่อนครับ ตัวต่อไปเลยพ่อ เดี๋ยวชุดต่อไปเป็นชุดตั้งฟาร์มนะครับพี่น้องเป็นสามแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับสามแม่ลูกครับ
สามแม่ลูกอันนี้ตัวแม่อันนี้พี่สาวเพิ่นเนาะ
ครับผม
อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งลูกผูมันไปแลนเหรียญญี่ปุ่น
ไปแลนน้ำมูครับไปเล่นน้ำมู
ประมาณสามเดือนครับไล่บ่มา
ไล่จังใดก็บ่มา
อะไรยังไงก็บ่มาเอาไทยพี่น้องเบิ่งกันสองตัวก่อนแต่ว่าถ้าพี่น้องอยากเบิ่งตัวที่สามก็ยังวิดีโอคอลเบิ่งได้ครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
เอาเบิ่งสองตัวก่อน
ลูก
เป็นแม่ลูกลูกสาว
ครับ
อันนี้พี่สาวแล้วก็ลูกตัวผู้อยู่ข้างบนประมาณสามเดือน
ครับ
อันนี้แม่ สูงประมาณร้อยสี่สิบนะพ่อเนาะ
ครับร้อยสี่สิบครับ
ลูกสาวกับประมาณร้อยสามสิบห้าบวกๆไปถึงร้อยสี่สิบเลยล่ะ
ครับผม แมนครับ
เป็นแม่สาวแล้วครับ แม่ทับไปพอตัวนี้
แม่ยังครับยัง
ยังเนาะเพราะว่าลูกตัวนั้นมันได้ประมาณสามเดือนครับอยู่ตั้งโคก
ครับ
ไหลบ่มาครับ เอาชุดตั้งฟาร์มครับ สามแม่ขั้วเนี่ยสามตัวนี่เจ้าบาทพอ
เอาสามหมื่นเจ็ดพันอาจารย์
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับได้สามตัวนะครับพี่น้อง
ครับ ได้สามตัวครับ
สามตัว
สุดคุ้มเลยครับ
ถึงตัวละหมื่นสอง
ครับ
<laughs> พี่น้องมึงตัวนี้แข้งขาใหญ่นะครับ แล้วก็ลูกปูตัวนั้นนะครับพี่น้องข้างเทิง สามหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้
ครับ
อ่าไม่ไกลส่งฟรีครับตัวใหญ่นะครับ
แมนครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าหมดแล้วครับตัวแม่ อ่าเบิ่นเอิญหาลูกครับ อ่านี่นี่ลูกสาวเพิ่นครับลูกสาวตัวแรกนะพ่อเนาะ
ครับผม
ลูกปู่ตัวที่สอง สูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับตัวลูกสาวครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับได้สามตัวนะครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งเป็นน้องชายตัวนี้นะครับ
ครับ
อายุประมาณสามเดือน ต่อรองได้ ไม่ไกลก็ส่งฟรีครับสามหมื่นกว่าบาทพี่น้องได้สามตัว
ได้สามตัวครับสุดคุ้มเลยครับ
อีกเจ้าน้อยตัวนี้ก็ได้ทับเนาะ
แมนครับ
และตัวนี้ก็ได้ทับอีกพี่น้อง
ครับ
เงินสามหมื่นกว่าบาทครับซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมได้เลยครับ ลูกปู่ก็เอาไปขุนครับพี่น้องมันไปติด หมูเด็กหน่อยทำกัน
ไปไล่ไล่ไล่เราบ่ลงมาเลยครับ
<laughs> ไล่เรามาลงมาแล้วพ่อ
ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับนี่ตัวดีๆเท่านั้นแหละครับ เอาตัวต่อไปเลยครับผม อ่าเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับพี่น้องพาพี่น้องมาชมงัว
ว่าเหลง
พอพันธุ์ครับพี่น้องพอสากรกับมีอยู่คอกอยู่ฟาร์มแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เปิดนะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาเป็นไว้ฐานรับจ้างทับพี่น้องสำหรับพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆเขตนี้เนาะเขตอำเภอศรีสมเด็จนะพ่อเนาะ
ครับ ครับเขตอำเภอศรีสมเด็จโทรได้เลยครับ
โทรได้เลยครับพี่น้อง
ว่าเป็นสัตว์
เจ้าบาทพอเวลาไปทับสิ
คันนอกพื้นที่กับพันหนึ่งครับ
นอกพื้นที่พันหนึ่งเนาะ
ครับในหมู่บ้านเจ็ดร้อยครับ
คัน ในหมู่บ้านเจ็ดร้อยพี่น้องนี่
ครับ
ผู้ใดที่ว่า ลดปัญหาการผสมเทียมติดยากครับเอาพอพันธุ์ไปทับได้เลยครับราคาก็คือครับพี่น้องช่วงนี้ราคางัวมันถูกเนาะ
ครับ ครับ
ก็สิผสมตลอดตลอดอยู่นี่
ครับ
เบิดหลายนะพี่น้องเบิดหลาย
แม่นครับ
หลอดละพันกว่าบาทสองพันจังซี่ อ่าพอสะก้อนกับว่าใส่นอกพื้นที่กับบริการนะครับพี่น้องอันนี้เป็นลูกพ่อใดพ่อ
ครับผมนอกพื้นที่บริการฮะ
ลูกพ่อใดเนี่ย
ลูก เค เอฟ หกแปดครับ
ลูกเคหกแปดเนาะจักปีแล้วครับ
ครับสองปีสามเดือนครับ
ป้าสองปีสามเดือนง่ายได้อีกหลายเด้อพี่น้องตัวนี้สูงประมาณร้อย
ครับ
ประมาณร้อย
ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้าบวกเนาะ
คุณแล้วครับ ครับ
สองปีกว่าครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เปิดราคานะพ่อเนาะ
ครับไม่ได้เปิดครับ
เพราะว่าเอาไปรับจ้างแถวๆบ้านแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงครับ
ครับ
นอกพื้นที่ หนึ่งพัน บาทเนาะ
ครับนอกพื้นที่หนึ่งพันบาทครับ
แล้วก็ ในแอมแถวๆนี่ก็เจ็ดร้อยบาทครับเป็นราคาแบบบ้านๆเนาะเนาะ
ครับ มื้อนี้ก็รับงานไว้สองตัวครับ <laughs> ครับ
วันนี้รับงานไปสองตัว นี่พี่น้องตอบโจทย์
สิได้ไปหนองสะแบงน้ำครับ
อันนี้ตอบโจทย์สำหรับผู้ใดอยากได้งัวพ่อพันธุ์ก็ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้องเลี้ยงงัวพ่อพันธุ์ก็คือ ผสมของของก็ได้แล้วก็
ครับ
เอารับจ้างก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้
พอพันพอพันกันหมู่เลียนใส่เจ้าของผมก็บ่เอาครับ
มันต้องเฉียงเฉียงสิครับ
ตัวนี้เชื่องครับ
นี่มันเอามันต้องให้ให้ให้บ่ได้เด้อพี่น้อง
ครับผม
มันเอาบ่อยู่มันตัวใหญ่
มันส้นเจ้าของตายเหรออาจารย์
แมนแมนพี่น้องอันนี้คือพ่อพันธุ์ต้องอยู่กับเฮาแล้วก็เชื่อง
แมน เชื่อง
จับได้บายได้บ่ยังไงเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผม
แล้วก็สำคัญเป็นงานพร้อม
ครับผม
<laughs> เห็นเห็นเห็นว่าแม่เนี่ยรู้ๆใส่เนี่ยเลย
แมนครับแมน
บ่ต้องจับยากเลยตัวนี้
แมนครับคันว่าแม่เป็นโตมันเป็นสัตว์พร้อมผสมอะบ่พอสองนาที
<laughs> ว่าสองที่เรียบร้อย
แมนครับ
ครับพี่น้อง
ลงไปก็
ครับเข้ากับรับผสมเทียมนะพ่อเนาะ
เรียบร้อยครับแป๊บเดียวครับ ครับผม
อ่าผู้ใดเรียกใส่บริการนะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ครับผม
สามศูนย์แปดแปด
ครับ
ห้าสองแปด
ครับผม
อีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์เก้าแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสามสองสองครับ
ครับพี่น้องเรียกใส่บริการได้ครับพี่น้อง
ครับ
อยู่ไกลๆก็โทรสอบถามเมื่อนะครับพี่น้องเพื่อไปได้หรือว่าเพื่อไปทางนั้นพอดีก็อาจจะได้ไปให้เนาะครับนอกพื้นที่กับพันหนึ่งครับพี่น้องกันไกลกันไปก็ค่อยตกลงราคากัน
ครับ ครับผม ครับ ครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้โชว์มาเพื่อพอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ